สวัสดีค่ะ วันนี้
ครับ
วันนี้ก็สวัสดีนะคะ วันนี้สาวแคร์ก็อยู่ที่นานะคะ วันนี้ก็ มาดูดข้าวค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาอย่างเราไปเลยค่ะ วันนี้ นี่เป็นบรรยากาศที่นานะคะ คนมาช่วยกันดูดข้าวสาวแคร์ อันนี้เป็นต้นดอกแครนะคะ นาก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้มา นี่ค่ะเป็นมะละกอนะคะ สาวแคร์ปลูกเองเลย โอ้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ที่ท้องทุ่งนานะคะ อืมสาวแคร์กำลังดูดข้าวค่ะ อันนี้ อันนี้รถดูดข้าวอยู่ข้างบนนะคะ เราไม่ได้เดินไปนะคะ อืมแล้วเราซูมไปดูค่ะ ดูดข้าววันนี้นะคะ อืม เดินไปแม่ มีกอข้าวพอเกี่ยวแล้วนะคะ ปีนี้ ปีนี้ตอนหัวปีมันแล้งนะคะ ก็เลยข้าวน่าจะไม่ได้เยอะค่ะ เพราะว่า ไร่ข้างล่างนู้นเป็นหญ้าทั้งหมดเลยค่ะ ปีนี้ น่าจะได้หน่อๆมีสองไร่ค่ะ มี ข้างบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ แล้วก็ ตรงไร่เล็กๆค่ะ ไร่ใหญ่ๆ คือไม่มีข้าวเลยค่ะ ตรงนู้นเป็นป่าข้าวโพดนะคะ ป่าข้าวโพด อืม อันนี้เป็นรอบๆนานะคะ ก็จะมีป่าไผ่ค่ะ กอไผ่ อืม แล้วก็จะ ดูดพอดูดเสร็จนะคะ เราก็จะไปตากข้างบนเลยนะคะ อืม ปีนี้ข้าวสาวแคร์ก็ นี่ได้หนึ่งอุ้มแล้วนะคะ หนึ่งอุ้มแล้วก็จะไปทำการเทค่ะ จะไปเทที่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำที่มี เออ น่าจะบ่ลงนี่หรอกมั้ง อีลงตรงหุ้นนังมั้งบ่ เพราะว่าบ่เคยลงนี่จากปี บ่ต้องทอนก็ได้เพราะ มันอีไง มีปลาบ่ฮึ ทุกปีทุกปีก็จะมีปลานะคะเพราะว่าน้ำไม่แห้งปีนี้น้ำแห้งแล้วค่ะ อืม ดูค่ะ เดี๋ยวสาวแค่เดินสำรวจก่อนนะ เผื่อมีปลา จะได้กินปลาขอใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยค่ะเพราะว่า ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะเราต้องเกี่ยวเอง เกี่ยวเองแล้วก็ มีคนมามัดด้วยมามัดแล้วก็มี กองไว้กองใหญ่ๆแล้วก็สี โหน้ำตรงนี้น่าจะแห้งแล้วค่ะ น่าจะแห้งจริงๆด้วย นาสาวแคก็รกหน่อยนะคะทุกคนจ๋า อันนี้เป็นงานะคะ งา โอ้ น่าจะแห้งไปแล้วค่ะ ดูนะมีมีปูหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นงานะคะนี่ มีใครเคยเห็นต้นงาไหมเอ่ย ต้นงาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปลูกไว้ เดี๋ยวมันมันถ้ามันแก่ก็จะเป็น เม็ดมันก็จะดำค่ะ บรรยากาศที่นาดีมากค่ะวันนี้ไม่ค่อยแดดนะ นี่ได้ไปหนึ่งอุ้มละค่ะ นี่รถรถเกี่ยวข้าวก็จะไปเทนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะของน้าของสาวแคร์นะคะเพราะว่าสาวแคร์ไม่ได้ไม่ได้ทำไร่นะคะ ทำแต่นาอย่างเดียวค่ะ ข้าวโพดค่ะ บรรยากาศ ดีมากๆค่ะแต่ แต่เสียอย่างหนึ่งค่ะมันรกไปหน่อย เดี๋ยวสาวแคร์จะพาไปดูนะคะตอนนี้เขาจะเทข้าวแล้ว อ่าทีนี้ก็ ดูดไปแล้วค่ะ ปล่อยข้าวไปแล้ว นี่คือ อุ้มแรก ตรงนี้ก็จะเป็น สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้อง มีคนเยอะก็ได้สบายมาก เทง่ายๆเลย หนึ่งอุ้ม
เครื่องนู้นน่ะเอามาไหม เครื่องแดงอ่ะ ฮะ เครื่องแดงอ่ะ ฮะ เครื่องแดงมีไหม เหรอ Action หน่อย action ดูเท้า เอาดูเท้า
อ่ะท่านี้หน่อยอ่ะท่านี้หน่อย ภาพนิ่ง นี่ก็
ขอน้ำให้ก่อน
นานเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืม โอ้ตากแอร์สบายเลยเนาะ <laughs> ดูดข้าว ตากแอร์สบาย เย็นเฉียบเลย ก็ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ